หัวใจทำหน้าที่สำคัญในการสูบฉีดเลือดไปทั่วร่างกายโดยมีรายละเอียดหน้าที่หลักดังนี้ 1. สูบฉีดเลือดไปยังปอด วงจรเล็ก หัวใจด้านขวาสูบเลือดที่มีออกซิเจนต่ำจากร่างกายเข้าสู่ปอด ที่ปอดเลือดจะรับออกซิเจนและปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา 2. สูบฉีดเลือดไปเลี้ยงร่างกาย วงจรใหญ่ หัวใจด้านซ้ายสูบเลือดที่มีออกซิเจนจากปอดส่งไปเลี้ยงเนื้อเยื่อและอวัยวะต่างๆของร่างกาย 3. รักษาความดันเลือด การบีบและคลายของกล้ามเนื้อหัวใจช่วยรักษาความดันให้พอเหมาะในการไหลเวียนของเลือด 4. รักษาจังหวะการเต้นของหัวใจ หัวใจมีระบบไฟฟ้าในตัวที่ควบคุมการเต้นอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้เลือดไหลเวียนได้ต่อเนื่อง สรุปง่ายๆ หัวใจคือ ปั๊ม ของร่างกายมีหน้าที่หลักในการสูบฉีดเลือดที่มีออกซิเจนและสารอาหารไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆ และนำเลือดเสียกลับมาฟอกใหม่ที่ปอด โรคที่เกี่ยวกับหัวใจมีหลายประเภท ซึ่งอาจมีความรุนแรงแตกต่างกันไป ด้านล่างนี้คือกลุ่มโรคหัวใจที่พบบ่อยพร้อมคำอธิบายแบบเข้าใจง่าย 1. โรคหลอดเลือดหัวใจ Coronary Artery Disease CAD เกิดจากการตีบหรือตันของหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจ สาเหตุหลัก ไขมันสะสมในผนังหลอดเลือด เกิดคราบไขมัน อาการ เจ็บหน้าอกแน่นหน้าอกเหนื่อยง่าย ถ้ารุนแรงมากอาจทำให้หัวใจวาย Heart Attack 2. โรคหัวใจขาดเลือด Ischemic Heart Disease เป็นผลจากหลอดเลือดตีบตันทำให้เลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่พอ อาจทำให้กล้ามเนื้อหัวใจตายได้ 3. โรคหัวใจเต้นผิดจังหวะ Arrhythmia หัวใจเต้นเร็วเกินไปช้าเกินไปหรือไม่สม่ำเสมอ อาการ ใจสั่นหน้ามืดเป็นลมอาจอันตรายถึงชีวิต 4. โรคหัวใจล้มเหลว Heart Failure หัวใจไม่สามารถสูบฉีดเลือดได้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย อาการ เหนื่อยง่ายบวมนอนราบไม่ได้ 5. โรคลิ้นหัวใจผิดปกติ Valvular Heart Disease ลิ้นหัวใจเปิดปิดผิดปกติ เช่นลิ้นรั่วหรือลิ้นตีบ อาการ เหนื่อยง่ายใจสั่นเจ็บหน้าอก 6. โรคกล้ามเนื้อหัวใจ Cardiomyopathy กล้ามเนื้อหัวใจหนาแข็งหรืออ่อนแอลง อาจเกิดจากพันธุกรรมติดเชื้อหรือดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไป 7. โรคหัวใจแต่กำเนิด Congenital Heart Disease ความผิดปกติของหัวใจที่เกิดตั้งแต่เด็ก บางคนอาจไม่มีอาการจนโต 8. เยื่อหุ้มหัวใจอักเสบ Pericarditis เยื่อที่หุ้มหัวใจเกิดการอักเสบ อาการ เจ็บหน้าอกแบบแหลมลมหายใจลำบาก